สวัสดีค่ะ แซ่บแบบมัมมาแล้ว วันนี้ติ๊กพาทุกท่านมาดู แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้เห็นบ่แกงเปิกถ้าเป็นภาษากลางนะคะบ้านเฮากับแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มทองใส่บึกเอือนะคะ ใส่เห็ดชาปิยองเนาะนะคะ มาค่ะอย่าลืมว่าติ๊กอยู่เยอรมันนะ อยู่เยอรมันก็กินอาหารไทยได้นะจ๊ะนะ ทุกคนดูค่ะดู นี่ค่ะ อาหารไทยในต่างแดนแกงหน่อไม้อร่อยอร่อยนะคะ เห็นไหมนี่กำลังเดือดพุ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 ดเลยค่ะ เอาแบบเดือดๆมาให้เบิ่งเลย มาจ้ะตักใส่ถ้วยข้าวเหนียวถ้วยข้าวเจ้าไปไผมักแบบใดก็กินแบบนั้นค่ะแสบแสบนำกันเด้อจ้ะอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะคลิปกินรออีกนิดนึงนะคะขอตอนนี้ขอลงคลิป short ก่อนเพราะเวลาไม่ค่อยมีนะคะเนาะมาค่ะ ไปกินแกงหน่อไม้สดหอนๆนำกันจ้า ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย